บายดีพี่น้องื้นนี้มาพบกับเกศสาวลาวอยู่ในฝรั่งเศสด้วยวันนี้นะมามามากินข้าวเที่ยงน้ำกันมากินข้าวเที่ยงน้ำกันไว้ไว้จ้าพี่น้องเด้อมาเด้อ,ดอก่อนสิมากินนั่นนั่นใไว้น้ำสาวเกศก็ฝากกดติดตามกดสันกระดิ่งให้สาวเกศด้วเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พาดคลิปต่อไปขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นาะที่มาติดตามเกศสาวลาวเด้อ ขอบคุณเลยล่ะขอบคุณเลยหลายมามามากินมาม่าน้ำกันโอ้ไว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 เบิ่งรุ่นเนี่ยไข่นี่ยเป็ดแท้แต่แท้เพื่อนเพื่อนคุณอะไข่นี่ยไข่แดงไข่แดงเด้อมามามากินน้ำกันมากินน้ำกันปารตีเฮ็ดซองเดี่ยวย่านเบออิมเทไปตั้งสองสองพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิกินเบิด์ตบอนี่นะสิกินเบิด์ตบอเบิ่งซอยแน่เบิ่งซอยแนี่ยมามามาพ้อมพร้อมด้วย